ของหรอยพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือนะ มาครับทุกคน กินข้าว กินข้าว วันนี้บ่าวต้มถี่ ต้มถี่หน่อไม้นะ ใส่กุ้ง และอันนี้แกงส้มหัวปลาช่อนพี่น้อง เดี๋ยวลองต้มถี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มถี่นี่ต้มเสร็จสดๆ ร้อนๆ เลยพี่น้อง ใครไม่กินข้าวตี 5 กับข้าวกับปลา นั่งกินพร้อมๆ กันนะครับ แลคลิปไปพลางกินข้าวไปพลางพี่น้องนะ ข้าวจริงกับน้ำพริกพี่น้องเอ้ย น้ำแกงส้มก็สุดยอด เหนื่อยพี่น้องเอ้ย วางอีเซ็ตเตียงเนาะ หัวปลาช่อนพี่น้อง ของหรอยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือนะ มันขัดตรงอยู่พี่น้องเอ้ย ชอบจริงพี่น้องเอ้ย กับหัวปลานี่ ไม่ค่อยติดหน่อไม้มาเลยครับ เห็นแต่กุ้งเป้ น้ำกะทิเป็นน้ำกะทิสดนะพี่น้องนะ คือน้ำกะทิคั้นแล้วมา เปล่าก็ยังนี่ แต่ว่าบ่าวไม่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ่ายทำคนเดียวนะ ก็ขอให้ทุกคนกินข้าวให้หรอยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผม บ่าวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าลาวพี่น้อง